ครับวันนี้ก็มาตกปลาหมายธรรมชาตินะครับนี่ เห็นไหมครับ วันนี้เอาเบ็ดมา6คันนะครับ ก็ตอนนี้ได้ไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ เป็นปลาสร้อยนะครับ ครับตอนนี้ก็ รอชมผลงาน ต่อไปนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ ผลงาน วันนี้นะครับ ดูครับ ผลงานวันนี้ จัดไปครับ นี่ครับได้แล้วครับนี่จัดไปครับ เป็นปลาสร้อยนะครับ ดูสิครับนี่ จัดไปครับผม นี่ครับเข้าอีกแล้วครับนี่ ครับ ปลาขาวหัวแข็งนะครับ หรือว่า ปลาสร้อยนะครับ เห็นไหมครับ จัดไปครับนี่ ได้ตัวแล้วครับ สายสวยมากนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ มาอีกแล้วครับนี่ ปลาสร้อยนะครับ จัดไปครับ สุดยอดเลยครับ นี่ก็ยังเข้าเรื่อยๆนะครับนี่ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ยังเข้ามาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ถือว่าหมานนะครับ โอเคเลยนะครับ จัดมาเรื่อยๆครับ หมายธรรมชาติครับผม ก็ยังเข้าเรื่อยๆครับนี่ ตอนนี้ก็เข้าเรื่อยๆครับนู้นนะครับคันนู้นก็กำลังจะกินอีกแล้วครับ นี่ครับ ตัวสวยทั้งนั้นครับ สวยงามมากเลยครับนี่ สุดยอดครับมาอีกแล้วครับนี่ จัดไปครับ เห็นไหมครับปลาสร้อยครับ ตัวนี้สายใหญ่มากเลยครับนี่ ปลาตะเพียนครับนี่ ดูครับ นี่ครับ ดูครับสวยงามมากครับ โอ้สุดยอด ตัวนี้สวยนะครับตะเพียนนะครับ หมายธรรมชาตินะครับ สุดยอดมากเลยครับ นี่ครับ ก็ยังเข้าเรื่อยๆครับนี่ ตอนนี้ก็เวลา จะ4 โมงแล้วนะครับ ปลาก็ยังเข้าเรื่อยๆนะครับนี่ ดูนะครับ มีแต่ไซส์สวยๆเลยนะครับ นี่ครับเข้าอีกแล้วครับนี่ ยังเข้าเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เวลา4 โมงกว่าๆแล้วนะครับเนี่ย4 โมงเย็น ตอนนี้ผมก็ยังไม่เก็บเบ็ดเลยนะครับ ก็ยังเข้าเรื่อยๆนะครับเข้าอีกครับเข้าติดๆกันเลยครับ <laughs> สุดยอดเลยครับเนี่ย ปลากระมังครับเนี่ย สายสวยๆเลยครับปลากระมัง ไฟกำลังงามครับ ตอนนี้เริ่มเข้าแล้วครับ 4 โมงกว่า นะครับ มาดูยกกระชังนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้กี่หางครับ อุ้ยติด ขึ้นแล้วครับ โอ้ ได้หลายตัวเหมือนกันครับนี่ นี่ เห็นไหมครับ สุดยอดเลยครับนี่ นี่ครับ ผลงานวันนี้ หมายธรรมชาตินะครับ พอได้ทอดครับผม ก็ใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยกกระชังจะกลับบ้านแล้วครับเนี่ย ตอนนี้ก็เวลาเกือบจะ6 โมงแล้วครับ โอเคครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม